ไม่น่ารัก
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่ The Hub เซียร์ รังสิตค่ะหนูก็มาโซน outdoor camping เปิดใหม่นะคะเขาเพิ่งเปิดใหม่เมื่อเดือนกรกฎาคมนี้เองค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะว่ามียี่ห้ออะไรบ้าง มียี่ห้ออะไรน่าสนใจบ้างตามมาเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นยี่ห้อจิมนะคะ แล้วก็จะเป็นพื้นที่นอน 3-4 คนค่ะ
พาไปดูข้างในนะคะ
อันนี้ก็สำหรับ 3-4 คนได้นอนได้เลยค่ะ
พื้นที่นั่งเล่นเขาจะกว้างใหญ่มากเลยนะคะ เราไม่ต้องกางทาร์ปเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเล็กลงมาหน่อยนะคะ
เราไปดูราคากันเลยค่ะเท่าไหร่
ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 23,500 นะคะ แล้วก็พื้นที่ก็เหมือนเดิมค่ะประมาณ 3-4 คนค่ะ แล้วก็มีพื้นที่ข้างนอกกว้างขวางนะคะ
เราไม่ต้องกางทาร์ปเพิ่มเลยค่ะ ไปดูข้างในกันเลยค่ะ
อันนี้ก็ราคาประมาณ 15,900 ค่ะ 3-4 คนก็นอนได้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในนะคะ
ตรงนี้สามารถเปิดปิดได้เลยนะคะ นั่งดูดาวได้สบายๆเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นสนามเดินป่านะคะ
ราคา 6,595 บาทนะคะ ดูสิลูกเข้าไปดูข้างในสินอนได้กี่คน โอ้ข้างในก็กว้างมากเลยค่ะ มีหน้าต่าง 1 2 3 4 ยืนได้สบายเลยค่ะ
นอนได้ประมาณ 4-5 คนเลยนะคะ
อันเล็กๆก็มีเลย อันนี้หนูนอนคนเดียวได้สบายเลย
อันนี้ก็ประมาณ 1-2 คนนะคะ ประมาณ 2,495 บาทค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ออโรรา EX นะคะ
ขนาดก็ประมาณ 210 คูณ 150 135 เซนติเมตร
นอนได้2คนนะคะ ราคาอยู่ที่ 2,255 บาทค่ะ
อยากได้อันไหน
อันนี้ก็เป็นของสนามเดินป่านะคะ รุ่นก็ ลากาน่า OG ค่ะ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ราคาอยู่ที่ประมาณ 7,000 ค่ะ
7,995 บาทนะคะ ก็ นอนได้ 8 คนเลยค่ะ มี2ห้องนอน 4 ประตูนะคะ ไปดูข้างในกันเลยค่ะ โอ้มืด วางที่นอนได้ประมาณ 5 ฟุตนอนสบายเลยนะคะ ก็อีกห้องหนึ่ง ห้องกว้างมาก มี2ห้องนอนแล้วก็ข้างหน้านั่งเล่นกัน ชิลๆนะคะ มีเตียงนอนด้วย สบายไหมล่ะ เก้าอี้ก็ตกอยู่ที่ 2,395 บาทนะคะ ราคาเท่าไหร่คะ
มันมีสองอันเนี่ย
1,500
อันนี้ก็เป็นยี่ห้อสโต๊กนะคะ ของไต้หวันค่ะ เป็นเต็นท์กางอัตโนมัตินะคะ กางง่ายเก็บง่ายค่ะ เปิดได้6ด้าน คนนอนสำหรับ4คนเลยค่ะ
ก็จะมีโต๊ะตะแกรงนะคะ 1,250ราคาก็จะอยู่ ที่ 6,900 นะคะ รุ่นใหม่อัปเกรด ก็จะมี2ห้องนอนนะคะ แม่ลินมี2ห้องนอนด้วยลูก ชอบไหมลูก หนูเข้าไปเปิดห้องอีกห้องนึงให้แม่ดูหน่อย ก็จะมีม่านกั้นไว้อีกห้องนึงนะคะ ประตูก็2ประตูหน้าต่าง 1 2 3 4 4บานเลยนะคะ สวยมาก
อันนี้ก็เป็นของยี่ห้อไม้นะคะ 9,900 ค่ะ
รับประกันกี่ปีลูก
1 ปีค่ะ
1 ปีเลยนะคะ ขนาด ก็540 260 คูณ 190 นะคะ ไวนิล 150D นะคะ ไปดูซิลูกว่ามันมีกี่ห้อง มี1ห้องเหรอลูก มีกี่หน้าต่างคะ มี3หน้าต่างนะคะ มี1ประตู 9,900ก็จะมีด้านหน้านั่งเล่นนะคะ อย่างกว้างเลย นี่ก็จะเป็นอ c เซสซอรี่นะคะ พัดลมน่าลินน่ารักอะ 1,200อันนี้ก็จะเป็นรุ่นเล็กลงมาหน่อยนะคะ Mountain Hiker อ๋อ นี่ไงเสาตะเกียง 1,400 น่ารักไหมลูก อันนี้ก็จะเป็น กางอัตโนมัตินะคะ260คูณ230คูณ180เซนติเมตรผ้าออกฟอร์ด150 SPF 50โครงสร้างก็อลูมิเนียมนะคะ มีกี่ห้องคะ
หนึ่ง
มี1ห้องนะคะ กี่ละหน้าต่างกี่บานลูก หน้าต่าง4บาน1ประตูนะคะ ราคา 5,963 บาท อันนี้ก็จะเป็น Mountain Hiker ค่ะ
ประมาณ 9,900 ค่ะ
ก็คนนอนได้ประมาณ 5-6 คนเลยนะคะ ทำด้วยผ้าฝ้าย น้ำหนักประมาณ 18 กิโล ขนาด 310คูณ260คูณ210 เซนติเมตรนะคะ อันนี้ก็เป็นเต็นท์ กางแมนนวลนะคะ 4,900 ขนาดเท่าไหร่คะลูก
ขนาด 260 คูณ 230 ค่ะ คูณ 185 ผ้าออกฟอร์ด 210D ค่ะ
กันน้ำได้ 3,000 มิลลิเมตรนะคะ เสาเหล็กเป็นไฟเบอร์ เหลือ 4,900 อันนี้หนูชอบไหมล่ะลูกแบบเนี้ย
ชอบ
นี่มี2ห้องนอนนะคะ ใส่เตียงได้ด้วยลูก 5 ฟุต บอกพ่อเอาแบบนี้ไหมล่ะ
แล้วแต่
ลดราคาด้วย ก็จะมีกี่ประตูลูก อ๋อ2ประตูหรือเปล่าลูก มีประมาณหน้าต่าง4บานนะคะ
แล้วก็จะมีเต็นท์สลับกลางบนรถด้วยนะคะ
ก็สำหรับ2คนนอนได้เลยค่ะ
เนี่ย
นุ่มจัง นุ่มไหมลูก
ซื้อที่นอนแทนได้ไหม
ซื้อที่นอน <laughs> ที่นอนนุ่มมาก
อันนี้ก็นุ่มเนี่ย
อันนี้ก็ได้2คนใช่ไหมลูก สำหรับ2คนนอนได้เลย ไม่มีราคาบอก
ของไวแลนด์นะคะ
ห้องแต่งตัวด้วยตรงนี้อ๋อเป็นห้องน้ำเป็นห้องน้ำ3,900เป็นกระโจมนั่งปาร์ตี้กันนะคะ ไม่หรอก7,000อย่างเท่ไหมลูก นอนบนรถ หรูหรามาก52,000อ๋อ มี2ประตูด้วย
ว้าว
มีหน้าต่างไว้ดูดาวด้วย
Nice.
เห็นไหม หรูหราหมาเห่าไหมลูก นอนได้3คนเลยนะลูกเนี่ย
หมาหมาด่า
ไม่น่ารัก ของไวแลนด์เหมือนกันนะคะ53,000 53,000อ๋อมี2หน้าต่างใช่ไหมลูก1ประตู น่ารักมากเลยหรูหรามากเลยอ่ะ ชอบที่นอนเหรอลูก
แต่โคตรแพง
หนูชอบที่นอนใช่ไหมคะ
นี่นอนแทน
นอนสบาย ก็จะเป็นเสา ไฟอ c เซสซอรี่นะคะ อันนี้990อันนี้เท่าไหร่ลูกน่ารักจัง 1,090
ไม่โอเค
น่ารัก ตะเกียงเล็กๆด้วย
ระวังไฟนะ
ค่ะนี่2,500อ๋อมีกองไฟ นี่หลังใหญ่มาก อันนี้ไม่มีป้ายราคาบอก ข้างในกว้างมากเลยค่ะ หน้าต่างอย่างใหญ่
อันนี้ก็เป็นเต็นท์โดมนะคะ ประมาณ 3,500 ค่ะ ของโมนาเกียนะคะ
ก็หลังใหญ่อยู่นะคะ ขนาด 4.1 คูณ 4.1 คูณ 2.3 อันนี้ของโมบินะคะ อยู่ที่ 3,150 ขนาดก็ 450 คูณ 580 นะคะ ราคา 2,300
อันนี้ก็เป็นของโมนาเกียนะคะ ประมาณ 6,000 ค่ะ
อันนี้จะแพงหน่อยนะคะ ขนาดอยู่ที่ 225 คูณ 225 คูณ 170 ขนาดคนนอนได้กี่คนลูก หนูคิดว่าได้กี่คน ได้2คนใช่ไหมลูก กี่ประตูลูก
สองประตูสองหน้าต่าง
2หน้าต่างใช่ไหมคะ เปิดดูได้ไหมราคา 1,400 ของโมนาเกีย น่ารักไหมลูก โต๊ะ ราคาโต๊ะก็ 900 นะคะ อันนี้ 2,160 บาท กระติกน้ำแข็งมีล้อลากด้วยลูก
ว้าว อันนี้ก็ประมาณ 3,000 นะคะ นอนได้ประมาณ 4-6 ค่ะ
4-6 คนใช่ไหมคะ ขนาดก็320 คูณ 220 คูณ 190 นะคะ เสาเป็นเสาอลูมิเนียม ผ้าออกฟอร์ดด้วยนะคะ 210D นักเรียนมีกี่ห้องลูก มี2ห้องนะคะ ก็กว้างนะ นักเรียนชอบไหมล่ะลูกเอาแบบนี้ไหม ราคาไม่แพงด้วย 3,000 เอง ก็จะมี3หน้าต่างนะคะ 2ห้องนอน นักเรียนลองเข้าไปสิลูกชอบไหมแบบไหมบอกพ่อเอาแบบนี้ไหมล่ะ ราคาไม่แพงด้วย เอาไหมลูก ชอบไหม ก็ใหญ่กว่าเต็นท์เราอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นโมนาเกียนะคะ 4,200 เป็นเต็นท์ออโต้นะคะ ผ้าออกฟอร์ด 150D เคลือบเงิน ขนาด375 คูณ 215 คูณ 160 นะคะ น้ำหนัก 8 กิโล ไปดูสิลูกมีกี่ห้อง
1
1 ห้องใช่ไหมลูก ผ้าหนาอยู่นะคะ มีสองหน้าต่างแล้วก็2ประตูหน้าหลังนะคะ ราคาไม่แพง ข้างหน้าให้ด้วย อันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย 5,000 ก็เต็นท์ 4-6 คนนอนนะคะ เต็นท์2ชั้น ขนาด 2.2 คูณ 3.2 คูณ 1.9 เมตร มี2ห้อง มีเหมือนม่านกั้นห้องให้ด้วยนะคะ ก็มีหน้าต่าง 3 ประตู 2 นะคะ ยืนได้สบายเลยค่ะ อุ้ยอันนี้5,500 สวยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ NB นะคะ นลินชอบไหมลูกอันนี้ ชอบไหมคะ เออสวยอยู่นะ อ๋อมี2ห้องนอน
ก็ประมาณ305คูณ215คูณ195ค่ะ
ก็มีหน้าต่างอยู่4บาน 1 ประตู อันนี้ก็จะเป็นของ Outdoor NB นะคะ 7,500 หลังใหญ่มาก ขนาด 430 คูณ 305 คูณ 200 นะคะ โอ้ข้างในกว้างมาก ใส่เตียง6 ฟุตได้เลย มี2ห้องนอนนะคะ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็น area นั่งชิลๆ มีเตียงเสริมด้วย กว้างมาก สบายมาก สำหรับ 8 คนนอนยังได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นอ c เซสซอรี่สำหรับชาวแคมปิ้งนะคะ โต๊ะก็ประมาณ 2,500 ก็มีเตาปิ้งย่าง มีหม้อ มีกาน้ำกระทะนะคะ เตาแก๊ส 1,500 มี2หัว สำหรับปิ้งย่าง 899 บาท
สรุปหนูก็ได้เต็นท์ลากูน่าโอจีนะคะ
ราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ค่ะ ราคาประมาณ 7,999 95 ค่ะ
ค่ะก็นอนได้ประมาณ8คนใช่ไหมลูก ขนาดเท่าไหร่คะ
ขนาดเหรอคะแป๊บนึง280 คูณ 420 คูณ 190 ค่ะ
ก็จะมี2ห้องนอนใช่ไหมลูก
ค่ะ มี2ห้องนอน
มี4ประตู เข้าไปดูข้างในกันเลย หน้าต่างกี่บานลูก
ไม่ใช่3
นะคะกว้างมาก 2ห้องนอน อันนี้ก็จะเปิดออกได้ด้านข้างได้ด้วย ก็จะเป็นเต็นท์แมนนวลนะคะ ไม่ใช่ออโต้ ใช่ แล้วก็เป็นหน้าต่างอะเหรอ
เปิดออกได้
ใช่
วิกี่ประตูเนี่ย
มีหลายประตูมาก
ก็จะมีประมาณ2สีนะคะ
มีสีอะไรบ้างลูก
มีสีดำแล้วก็มีสีเขียวโอลิฟค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคน The Hub รังสิต Outdoor มีของเยอะมากเลยใช่ไหมคะ ถ้าใครสนใจเต็นท์ก็มาดูที่นี่ได้เลยค่ะ ก็เข้าดูการแคมปิ้งแล้วค่ะทุกคน ช่วงนี้ก็มีรถโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มาเลือกซื้อได้นะคะ แล้วทุกคนชอบคลิปนี้ไหมคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้หนูขอไปแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ